อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะมาทำกระทงนะคะ อันนี้แม็ก อันนี้แม็กค่ะ นี่แม็กค่ะ อันนี้ไม้กัด นี่กรรไกร เอาไว้ตัดใบตอง อันนี้เราเอาไว้สำหรับทำแบบนะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ ออกก่อน จะได้สองอันเนาะใบตองยาว อันนี้เราจะทำเป็นกระทงนะคะ แต่ถ้าเราจะทำเป็นห่อหมกเราต้องตัดใบตองอีก อย่างนึงค่ะ คนละอย่างกัน ทีนี้เราก็จะมาทำการเย็บกระทงกันนะคะ วางใบตองที่เราลนไฟมาแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วเราก็วางหันหน้าใส่กัน ดูลายมันนะ ลายมันตัดกันนะคะ มันไขว้กัน นี่เราก็จับด้านนี้ แล้วก็จับด้านตรงข้าม แล้วก็มาอีกด้านตรงข้ามอีกฝั่งนึง มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเอาลูกใหม่ เอาลูกใหม่ เอาลูกใหม่ มันจะไม่สวย นี่นะ จะหนีบอย่างนี้เนาะ แล้วก็ด้านตรงข้าม อันนี้ก็หนีบอีกฝั่งหนึ่ง สามแล้วเนาะ สี่ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เออ อันนี้จะดีกว่าเมื่อกี้หน่อยหนึ่ง นี่ อันนี้เราก็ทำกระทงสี่เหลี่ยมได้แล้วนะคะ อันนี้จะทำแบบใช้ไม้กัด เมื่อกี้เราใช้แม็กเนาะ เราใช้ไม้กัดนะคะ ไม้กัดมันก็จะปลอดภัย แต่มันก็จะแตก นี่เรากัดด้านตรงข้ามนะคะ
เรากลับด้านตรงข้ามนะคะต่อไปนี้เราก็จะไม่ทานนะคะ เพราะว่าเราทำตัวอย่างอยู่
อันนี้ก็จะเป็นไม้กัด แบบไม้กัดเนาะ กระทงแบบไม้กัด เสร็จแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะทำกระทงไปไว้ใส่ห่อหมกนะคะ ก็จะทำลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เขาเรียกว่ากระทง สำหรับไว้ห่อหมก หรือกระทงไว้ใส่ขนมก็ได้ค่ะ เป็นกระทงสี่เหลี่ยมนะ ที่เราเอาด้านหลังของแม็กออกข้างนอก เพราะว่าเวลาแม็กหลุดแล้วมันจะได้ หลุดออกไปข้างนอกนะคะ จะได้ไม่หลุดมาใส่ของกิน หนีบเอา ด้านสันสันของแม็กไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ เผื่อมันหลุดมันจะได้หลุดออกข้างนอกเนาะ มันจะได้ไม่หลุดเข้าข้างใน ทีนี้เราก็ได้กระทงแล้วนะคะ ท่านที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปทำกระทงค่ะ สวัสดีค่ะ